จะเกิดอะไรขึ้นเมื่ออีโปหันมาเล่นรองเท้าสตั๊ด และนี่ก็คือ Epo Leather Touch นะครับ เป็นรองเท้าสตั๊ดที่มีความนุ่ม คลาสสิก ใส่สบาย มีด้วยกัน 4 สี ขาวน้ำเงิน ดำแดง ดำขาว แดงเทา เป็นรองเท้าหนังสังเคราะห์ที่มีความนุ่ม ยืดหยุ่นและมีความทนทานมาก ด้านหน้าเพิ่มการเย็บแต่งลวดลาย สวมใส่แล้วกระชับเท้า พร้อมดีไซน์ที่เป็นงาน two-tone สวยเด่นกว่าใครในสนามแน่นอน ชุดปุ่มรุ่นนี้จะเป็นปุ่ม FG หรือ Firm Ground ใช้เล่นสนามหญ้าจริงและหญ้าเทียมนะครับ โดยรวมแล้วอีโปเอาจริงกับรองเท้าสตั๊ดแล้วนะครับ วันนี้จัดโปรเด็ดต้อนรับปีใหม่ด้วย สนใจกดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลย